สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2นะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม 2564 นะครับ 5/2 เรียนกับครูคาบ4เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดวิชาอาเซียนศึกษากันต่อนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเข้าเนื้อหากันเลย เนาะ ในชั่วโมงที่แล้วครูก็ได้พูดถึงก่อนที่จะมาเป็นอาเซียนถูกไหมครับมันเกิดสมาคมอาสามากร อาเซียนเดิมทีแล้ว มันเกิดจากการรวมกลุ่มกันของประเทศ 5 ประเทศกันก่อนถูกไหมครับเนาะมีประเทศไทยฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ อินโดนีเซียถูกไหม5ประเทศหลังจากนั้นก็ค่อยมีอีก5ประเทศเข้ามาร่วมนะครับกลายเป็น10ประเทศในปัจจุบันนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับอาเซียนกันต่อนะครับ โอเคทีนี้ อยากให้ดูอันนี้หน่อยนะครับอาเซียนเราเห็นแล้วแหละเนาะว่า มันก็จะมีธงถูกไหมครับธงที่แบบเราเห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบจัดกิจกรรมโน่นนี่นั่นหรือว่าเห็นแบบเวลาเราเรียน นะครับมันก็จะมีลักษณะธง ที่เป็นวงกลมใช่ไหมครับสีแดง ที่จริงมันมีหลายสีนะมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับแต่ละสีมันจะไม่เหมือนธงชาติไทยนะนักเรียนเราบอกว่าธงชาติไทยขาวหมายถึงศาสนาน้ำเงินพระมหากษัตริย์สีแดงหมายถึงชาติอะไรแบบนี้มันจะไม่เหมือนกับ ความหมายของธงอาเซียนนะธงอาเซียนจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ของเขาก่อนเนาะที่เราเห็นนะครับรวงข้าวเนาะตรงกลางสีเหลืองๆเนี่ยมันไม่ใช่แถบสีโน่นนี่นะมันหมายถึงรวงข้าวนะครับเพราะว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอาชีพหลักก็คือเป็นเกษตรกรเกษตรกรรมดังนั้นนะครับเขาก็เลยเอารวงข้าวเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์นะครับรวงข้าว แสดงถึงความฝันของกลุ่มผู้ก่อตั้งของประเทศอาเซียนมันมีทั้งหมดถ้านับเรียนมันจะมีทั้งหมด10 มัดนะครับเนาะเป็นรวงข้าวสีเหลืองนะครับ10 มัดเนี่ยมัดรวมกันหมายถึงประเทศที่รวมตัวกัน10ประเทศเพื่อมิตรภาพแล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับทีนี้พื้นที่วงกลมสีขาว นะครับพื้นที่วงกลมสีขาวแล้วก็สีแดงสีน้ำเงินก็หมายถึงความเป็นเอกภาพของอาเซียนความเป็นเอกภาพนะครับตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงินที่อยู่ในรวงข้าวก็หมายถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันนั่นเองอันนี้ก็คือความหมายของสัญลักษณ์ของธง อาเซียนนะครับ ต่อไปนะครับธงอาเซียนโอเค แสดงถึงความมั่นคงสันติภาพเอกภาพแล้วก็ความเป็นพลวัตนั่นเองพลวัตก็คือสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดโน่นนี่นั่นได้นะครับ นี่ละเราก็มาเปลี่ยนกันตรงนี้แหละ โอเคนะครับสีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงนะครับอันนี้คือความหมายของสีนะครับสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้านะครับส่วนสีเหลืองนี่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์เนาะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับคำขวัญธงจบไปแล้วนะความหมายของสีจบไปแล้วนะครับออกถ้าได้สอบจะออกข้อสอบนะครับเหล่านี้นักเรียนกลับไปย้อนดูนะครับคำขวัญนะครับของอาเซียนก็คือ one vision one identity one community นะครับแปลเป็นไทยก็คือ1วิสัยทัศน์1เอกลักษณ์1ประชาคมตรงตัวเลยเนาะ vision ก็คือวิสัยทัศน์ถูกไหมครับ identity ก็คือเอกลักษณ์ความเป็นอัตลักษณ์ถูกไหม community ก็คือ การเป็นสังคมการเป็นประชาคมการเป็นชุมชนนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาครับต่อมา อันนี้ต้องร้องให้ฟังมันไม่ต้องร้องให้ฟังก็ได้หรอกเนาะ มันคือเพลงประจำชาติของอาเซียนนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่ามันร้องอย่างไร นักเรียนสามารถไป search Google ได้นะครับ มันจะมีคำร้องทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้าสมมุติว่าเราได้เรียนใน onsite นะครับ นักเรียนจะได้สอบร้องเพลงนะครับ Raise our flag high sky high embed the pride in our heart เออเราไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษก็ได้เนาะ ASEAN we are อะไรวะ at one look in out to the world for peace our goal from the very start ความหมายนะครับก็คือเขาก็พูดถึงว่าชูธงให้สูงเสียดฟ้านะครับ หมายถึงว่าธงอาเซียนเนี่ยเป็นศูนย์รวมใจของเรานะครับเนาะเขาก็มีความหมายมีการแปลเอาสีจากธงมาแปลด้วย มีสันติภาพ มีความเจริญ กล้าฝัน แบ่งปันอะไรแบบเหล่านี้เนาะเหมือนกับเขาเอาหลายๆอย่างมารวมกันว่าจะเป็นพวกอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของธงของคำขวัญนะครับ เอามารวมกัน เนาะ ชื่อเพลงก็คือ The ASEAN Way นะครับ นะครับ อันนี้ก็ คำแปล แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นไทยเนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นไทยนะครับ The ASEAN Way เวอร์ชันไทยเนาะ แต่เมื่อกี้ก็คือที่มันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยหมายถึงว่าเขาแปลภาษาอังกฤษนะครับ เป็นไทยเนาะความหมาย แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันไทย ASEAN Way ถ้าเป็นเวอร์ชันไทยจะเรียกว่าวิถีแห่งอาเซียนนะครับ เนี่ยอันนี้เราจะได้ลองนะครับ ถ้าปกติแหละเนาะ ทีนี้ เรามาดูนะครับ ปฏิญญาเนาะ ปฏิญญาคืออะไร ครูเคยได้พูดไปแล้วในห้องเรียนเนาะ ปฏิญญาหมายถึงหนังสือสัญญาที่เวลาที่เขาทำเขาก็จะต้องมานัดกันประชุมถูกไหมนะครับ ปฏิญญามันจะชื่ออะไร ส่วนใหญ่เขาจะตั้งตามชื่อของเมืองหรือว่า จังหวัดหรือว่าประเทศนั้นๆ ที่เราได้ไปประชุม อย่างเช่นอันนี้เขาเรียกว่าปฏิญญาบาหลีฉบับที่ 2 ที่จริงมันมีปฏิญญาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าบางปฏิญญาที่ถูกยกมาเนี่ยมันจะเป็นปฏิญญาที่มันมีความสำคัญ อ๋ออาจจะเป็นการแบบลงนามทำสนธิสัญญาโน่นนี่นั่นนะครับ ปฏิญญาบาหลีฉบับที่ 2 มันมีความสำคัญยังไงกับอาเซียน ก็คือเขามีเป้าหมายว่าจะรวมอาเซียนเนี่ยนะครับเข้ามาประชุมกันแล้วให้มันเป็นชุมชนหรือว่าเป็นประชาคมให้สำเร็จภายในปี 63 ซึ่ง 63 ผ่านมาแล้วถูกไหมนะครับ รวมได้หรือยังเถอะนะครับ ตอนนี้ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแหละนะครับ เพราะสถานการณ์บ้านเมืองเนาะต่อมาในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 12 นะครับเมื่อเดือนมกราคมปี 2550 นะครับที่เมืองเซบูประเทศฟิลิปปินส์ผู้นำอาเซียนก็ได้ตกลงกันนะครับที่จะเร่งรัดกระบวนการสร้างประชาคมอาเซียนเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในปี 2558 เห็นไหมตอนแรกตั้งว่าจะเป็นปี 63 ถูกไหมเขาก็เลยต้องทำให้เสร็จภายในปี 58 ที่จริงเราก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วนะครับก้าวเข้าสู่ในลักษณะไหนอาเซียนมันมี 3 เสาหลักถูกไหมครับก็คือในด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็จะมีด้านการเมืองและความมั่นคงแต่ว่าตอนนี้ในปัจจุบันนี้เราตั้งแต่ปี 58 เราก้าวเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมแรกหรือว่าหลักของเสาหลักแรกก็คือในส่วนของเศรษฐกิจนั่นเอง แล้วมันเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้างก็นะครับมันมีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีมันจะมีอยู่ประมาณ 7-8 อาชีพถูกไหมที่เราสามารถไปทำงานต่างประเทศได้นะครับง่ายๆเลยนะครับหรือ ประเทศที่มันอยู่ในอาเซียนเราไม่ต้องไปทำวีซ่าเวลาที่เราจะไปเดินทางต่างประเทศเนาะคือเราแบบสามารถเข้าไปได้เลยอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันจะง่ายขึ้นถือว่าเราเข้าแล้วแหละในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ต่อมาครับต่อมาวิสัยทัศน์อาเซียนนะครับปี 2020 ผ่านมาแล้วเนาะนะครับอันนี้เป็นอันเดิมนะครับ ปี 2021 ก็เราอย่าเพิ่งพูดถึงอาเซียนนะครับเราพูดถึงโควิดก่อนนะครับ เป็นประชาคมภายในปี 2020 นะครับ ที่มีสำนึกในการเชื่อมโยงทางด้านประวัติศาสตร์ของตนให้รับรู้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเกิดอัตลักษณ์ของภูมิภาค นะครับมนุษย์เกิดความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าไหนอันนี้จะพูดถึงในลักษณะของการเข้าร่วมในอีกเสาหลักหนึ่งก็คือในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมนะครับเนาะสังคมและวัฒนธรรมก็คือเขาพยายามหาที่จะหาเอกลักษณ์ของอาเซียนว่าอาเซียนมันมีเอกลักษณ์อะไรเพราะแต่ละประเทศเขาก็มีแบบอย่างเช่นการแต่งกายเราก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมครับภาษา ก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมศาสนาก็ยังต่างกันอีกเราก็เลยจะต้องมาหาอัตลักษณ์ของอาเซียน พูดง่ายๆก็คือหาวัฒนธรรมร่วมนั่นเองวัฒนธรรมร่วมนะครับมันมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นประเพณีหลายๆอย่างเนาะที่ในอาเซียนมี เหมือนกันอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์นักเรียน ปกติแล้วเราคิดว่าสงกรานต์มีแค่ไทยถูกไหมแต่จริงๆแล้วลาวสิงคโปร์ก็มีสงกรานต์ถูกไหมหรือว่าลอยกระทงถึงแม้ว่ารูปแบบกิจกรรมมันอาจจะแตกต่างกันก็จริงแต่ว่ามันก็ลอยกระทงเหมือนกันนะครับมีเป้าหมายเหมือนกันเพื่อรำลึกถึงคุณพระแม่คงคาพระแม่ธรณีก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้ก็คือวิสัยทัศน์ที่เขาอยากจะให้เป็นเกิดขึ้นนะครับในปี 2020 จากปี 58 มานะครับที่เราเข้าเศรษฐกิจไปแล้วเขาก็อยากจะมาเข้าในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมด้วยนะครับ ต่อไปครับต่อไปเป้าหมายอาเซียน ในปี 2020 นะครับ เราข้ามได้ไหมเราไม่พูดถึงอันนี้เนาะเพราะเดี๋ยวเราก็จำไม่ได้อยู่ดี ทีนี้เรามาดูกฎบัตรอาเซียนแล้วกันนะครับกฎบัตรอาเซียนคืออะไรมันจะมี2คำเนาะที่คุณครูเคยสอนไปนั่นก็คือคำว่าปฏิญญาอาเซียนหรือว่าปฏิญญากรุงเทพอันนั้นหมายถึงว่าการลงนามเพื่อที่จะได้ก่อตั้งหรือว่าจัดตั้งอาเซียนแต่อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ากฎบัตรอาเซียน ถ้าเทียบกฎบัตรอาเซียนกฎบัตรอาเซียนมันจะเทียบเท่ากับรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญของไทยก็คือเป็นกฎหมายสูงสุดถูกไหมเราเรียนหน้าที่พลเมืองมาเรารู้นะครับกฎบัตรอาเซียนน่ะเปรียบเหมือนธรรมนูญเห็นไหมพูดง่ายก็คือเปรียบเหมือนรัฐธรรมนูญนั่นเองเป็นกรอบกฎหมายนะครับเป็นเหมือนเป็นล็อกโครงสร้างนะครับว่าอาเซียนนะครับมันจะต้องมีโครงสร้างมีหน่วยงานมี องค์คณะอะไรบ้างที่จะต้องมาทำงานดำเนินงานนะครับเนาะภายใต้ความร่วมมือของแต่ละประเทศนั่นเองเนาะจัดตั้งขึ้นนะครับในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2550 นะครับเป็นสนธิสัญญาที่กระทำร่วมกันของประเทศสมาชิกอาเซียนบทบัญญัติมีทั้งหมด 13 หมวดนะครับรวม 55 ข้อย่อยโอเค กฎบัตรอาเซียนนะครับมีทั้งหมดกี่หมวดเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคมีทั้งหมด13หมวดถูกไหมครับเนาะหมวดที่1ก็คือความมุ่งหมายหลักการมันก็จะคล้ายๆกับ รัฐธรรมนูญของไทยรัฐธรรมนูญของไทยก็คือมีทั้งหมด16หมวด279มาตรา1บทเฉพาะกาลถูกไหมครับเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะมีทั้งหมด13หมวดนะครับเนาะอาจจะน้อยกว่านะครับ ก็จะกำหนดความมุ่งหมายสภาพบุคคลนะครับเนาะหมายถึงว่าสภาพบุคคลตามกฎหมายเป็นสภาพบุคคลตามกฎหมายหมายถึงองค์กรอาเซียนเป็นนิติบุคคลอะไรแบบนี้นะครับเนาะสภาพสมาชิกนะครับเป็นยังไงบ้างองค์กรเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะองค์กรที่มีความสัมพันธ์กับอาเซียนอาเซียนบวก3บวก6บวก7บวก8บวก9ที่ว่ากันไปนะครับความคุ้มกันในเรื่อง ของสิทธิของแต่ละประเทศหรือว่าการตัดสินใจต่างๆนะครับ การระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศงบประมาณและก็การเงินการบริหารนะครับแล้วก็ขั้นตอนของการดำเนินงานอัตลักษณ์แล้วก็สัญลักษณ์ความสัมพันธ์ภายนอกแล้วก็บทบัญญัติทั่วไปต่างๆเนาะผู้ลงนามอาเซียนนะครับ กฎบัตรอาเซียนเนี่ยนะครับคนที่ไปลงนามไม่ใช่ท่านถนัดคอมันนะถนัดคอมันก็คือเป็นผู้ที่ไปลงนามปฏิญญาอาเซียนหรือว่าปฏิญญากรุงเทพนะครับแต่ว่าคนที่ไปลงนามในเรื่องของกฎบัตรหรือว่าธรรมนูญของอาเซียนเนี่ยก็คือนะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนาะซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็น องคมนตรีนะครับแทนพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนาะก็คือองคมนตรีจะเปลี่ยนตามกษัตริย์นะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนเยอะไหมเนาะทำไมเยอะจังเลยโอเค โอเคนะครับกฎบัตรอาเซียนเนี่ยนะครับจะ ทำให้อาเซียนเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นประสิทธิภาพก็คือเขาจะกำหนดไปเลยนะว่าจะต้องมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนอันนี้ชื่อของเขานะครับก็คือสุดยอดผู้นำอาเซียนจากเดิมปีละ1ครั้งเป็นปีละ2ครั้งนะครับแล้วก็มีคณะนะครับมนตรีประจำอาเซียนตามสามสลักเลยนะโดยจะต้องมีสมาชิกแต่ละประเทศนะครับกำหนดนะครับให้แต่ละประเทศแต่งตั้งเอกอัครราชทูตประจำอาเซียนไปประจำที่กรุงจาการ์ตากรุงจาการ์ตาก็คือเป็นกรุงที่มันมีสำนักงานเลขาธิการใหญ่ของกรุงอาเซียนตั้งอยู่นะครับ หากประเทศสมาชิกนะครับไม่สามารถตกลงกันได้ โดยหลักสันทามตินะครับฉันทามติก็คือหมายถึงว่าหลักประชาธิปไตยนั่นเองนะครับก็ให้ตัดสินในรูปแบบอื่นๆตามที่ผู้นำกำหนดนะครับเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ตีกรอบไม่แทรกแซงหลักกิจการภายในของแต่ละประเทศเนาะความสำคัญนะครับของอาเซียนกฎบัตรของอาเซียนต่อไทยก็คือ ทำให้ตลาดไทยเนี่ยขยายออกไปสู่ประเทศอื่นได้นะครับเนาะทำให้มีแหล่งเงินทุนต่างๆเข้ามาเยอะเนาะส่งเสริมนะครับความร่วมมือต่างๆ ในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไข้หวัดนกสมัยก่อนการค้ามนุษย์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหมอกควันหรือว่าโควิดในปัจจุบันนะครับเนาะเราได้รับความช่วยเหลือจากประเทศอย่างอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถทำให้ไทยเนี่ยเพิ่มอำนาจการต่อรองในเรื่องของเศรษฐกิจกับองค์กรหรือว่าประเทศอื่นๆที่นอกอาเซียนได้เพราะว่าเราเข้าไปร่วมกับประเทศอื่นๆที่มันใหญ่ด้วยนะครับเนาะทีนี้สำนักงานเลขาธิการอาเซียนหมายถึงว่าศูนย์ดำเนินงานหลักนะครับเนาะอย่างเช่น ทุกอย่างมันก็ต้องมีศูนย์ที่ตั้งใหญ่ถูกไหมครับเนาะเพื่อเป็นตัวดำเนินงานหลักให้มีคนไปนั่งโน่นนี่นั่นรับฟังทุกอย่างนะครับเนาะเขาจะตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียจำไว้นะครับมีเลขาธิการอาเซียนเป็นผู้ดูแลที่สำนักงานใหญ่ซึ่งเลขาธิการอาเซียนเนี่ยจะดำรงตำแหน่งอยู่นะครับ5ปีในวาระเดียวพูดง่ายๆก็คือเขาจะเวียนประเทศกัน10ประเทศก็คือทุกคนจะต้องส่งตัวแทนไปนะครับดำรงตำแหน่งนะครับคนไทยคนแรก ที่ได้เป็นเลขาธิการอาเซียนก็คือในแผนวรรณเมธีนะครับคนไทยคนที่2ที่ได้เป็นก็คือดร.สุรินทร์พิสุวรรณนะครับแล้วก็คนปัจจุบันนะ ที่จริงไม่ใช่คนปัจจุบันแล้วนะคนก่อนปัจจุบันนะครับวันนี้ข้อมูลเดิมก็คือ เลเลียงมินนะครับเนาะเป็นชาวเวียดนามแต่ที่จริงแล้วในปัจจุบันนี้ก็คือนาย ดาโตลิมจ็อกฮอยจากประเทศบรูไนนะครับนี่คือข้อมูลปัจจุบันนะครับ ไปไหนแล้วโอเคสไลด์ ความร่วมมือการกำหนดวิสัยทัศน์โอเคทำไมจึงจะต้องเรียนรู้เรื่องอาเซียนนะครับทำไมเราจะต้องเรียนด้วย เราจะต้องรู้จากประเทศเพื่อนบ้านเราให้มันมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิหลังวัฒนธรรมที่มันแตกต่างแล้วก็ต้องเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าอาเซียนกำหนดให้ภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษากลางนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจภาษารู้กฎหมายรู้วัฒนธรรมของแต่ละประเทศเราจะได้รู้กาลเทศะเวลาที่มันมีคนจากต่างประเทศเข้ามาเนาะในฐานะเจ้าบ้านเราก็ต้องปฏิบัติต่อนักธุรกิจอาเซียนแล้วก็แรงงานอาเซียนที่มาทำงานบ้านเราเนี่ยเหมือนกับปฏิบัติกับคนไทยนะครับแรงงานไทยก็ต้องพัฒนาให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือนะครับเพื่อให้แรงงานจากประเทศอื่นไม่มาแย่งงานเรานั่นเองนะครับโอเคจบนะครับอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานของอาเซียนเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราอาจจะเจาะลึกในเรื่องของแต่ละประเทศกันนะครับว่า แต่ละประเทศนั้นนะครับมีข้อมูลพื้นฐานอย่างไรมีขนาดใหญ่อย่างไรวัฒนธรรมต่างๆมันเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเดี๋ยวคำถามแล้วกันเนาะนะครับท้ายหน่วยนะครับเดี๋ยวลบออกจากตรงนี้นะครับ คำถาม ท้ายคาบ โอเคคำถามท้ายคาบนะครับ สัก3ข้อแล้วกันเนาะนะครับ เรียนอะไรไปบ้างเนาะเมื่อกี้อ่ะ ธงอาเซียนแล้วกันนะครับธงอาเซียน ประกอบด้วยสีอะไร บ้าง และแต่ละสี มีความหมายว่าอย่างไรโอเคเนาะ โอ้ย ข้อ2นะครับข้อ2ข้อ2ตรงอาเซียนกฎบัตรอาเซียนนะครับ กฎบัตรอาเซียนนะครับ หมายถึง อะไร มีความ สำคัญอย่างไร เอาแค่ความหมายอะไรก็ได้นะครับ ข้อที่3ข้อที่3ข้อที่3กฎบัตรอาเซียนไปแล้วเป้าหมายอาเซียนไปแล้ว เราเรียน รู้เกี่ยว กับ อาเซียน ทำไมจงอธิบายอันนี้ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นแล้วกันเนาะว่าเราเรียนรู้อาเซียนไปทำไมนะครับเรารู้ไปเพื่ออะไรครูก็ได้เกริ่นๆไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวนักเรียนสามารถอธิบายได้ตามความคิดของนักเรียนเลยนะครับเนาะโอเควันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลา16นาทีนะครับพยายามเร่งสุดชีวิตแล้ว เนาะ กลับมายังไงเนี่ยโอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะครับชั่วโมงต่อไปก็คือพรุ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวครูดูก่อนนะว่าสามารถแบบอัดคลิปสอนได้ไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สอนสดนะครับเร็วๆนี้ เนาะเดี๋ยวครูเตรียมตัวก่อนตอนนี้ก็เรียนกับวิดีโอไปบางชั่วโมงที่ไม่มีวิดีโอไม่ได้มีไลฟ์สดก็จะมีใบงานให้นะครับสลับหมุนเวียนกันไปสำหรับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเดี๋ยวอย่าลืมตอบคำถามครูนะครับใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์เลยนะครับไม่ต้องไปเขียนแยกต่างหากนะครับมีคะแนนให้ทุกครั้งนะครับสำหรับขอบคุณทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ